ที่ต้องเร่งช่วยเหลือกันเองก่อนเพราะว่าบางพื้นที่อย่างบ้านหนองแค่ตำบลขามเรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามเจอน้ำท่วมสูงหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรเรียกได้ว่าถ้าลงไปยืนระดับน้ำก็สูงเกือบมิดหัวหลังจากน้ำบ้านส้มโฮงและบ้านกุดหัวช้างทะลักเข้าท่วมเพราะพนังกั้นน้ำแตกก็ทำให้บ้านหนองเข้นั้นเป็นหมู่บ้านสุดท้ายในตำบลขามเรียงที่ถูกน้ำท่วมสูงต้องใช้เรืออย่างเดียวในการเดินทางเข้าออกครับพอน้ำสูงแบบนี้หลายคนก็ต้องรีบเคลื่อนย้ายรถยนต์รถกระบะแล้วก็รถจักรยานยนต์ของตัวเองหนีน้ำด้วยการดัดแปลงถังน้ำมันมาผูกต่อกันเป็นแพเพื่อที่จะย้ายรถยนต์รถกระบะออกจากพื้นที่และนำไปจอดไว้บนฝั่งบริเวณวัดบ้านดอนนาโดยไปฝากจอดไว้ที่บ้านของรองนายกเทศบาลตำบลขามเรียงและก็บ้านอื่นๆที่อยู่ที่สูงน้ำยังท่วมไม่ถึงครับเพื่อที่ตอนเช้าชาวบ้านจะได้นั่งเรือออกจากหมู่บ้านแล้วก็ขับรถไปทำงานพอตอนเย็นก็จะขับรถกลับมาจอดแล้วก็นั่งเรือกลับบ้านนั่นเองครับ ด้านเจ้าหน้าที่ก็จัดทำตารางเดินเรือเป็นรอบๆนะครับเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับชาวบ้านโดยชาวบ้านที่นี่ก็บอกว่าหลังจากน้ำลดแล้วก็อยากให้ยกระดับถนนในหมู่บ้านให้สูงขึ้นเพื่อไม่ให้เกิดน้ำท่วมแบบนี้อีกครับ ด้านนายธรรมนูญแก้วคำรองผู้ราชการจังหวัดมหาสารคามก็บอกว่าระดับน้ำทุกพื้นที่มีแนวโน้มลดลงครับแต่ว่ายังคงต้องเฝ้าระวังเพราะยังมีมวลน้ำจากจังหวัดชัยภูมิและเขื่อนอุบลรัตน์ที่ระบายลงมาในแม่น้ำชีในระลอกที่สองก็ขอให้ประชาชนในพื้นที่ลุ่มต่ำริมสองฝั่งน้ำชีได้เตรียมพร้อมและก็ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดนะครับ